ก่อนการรับชมคลิปนะครับหรือว่าไลฟ์ของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้องพัทนีได้ในทุกช่องทางนะครับมาติดตามกันครับและเรามาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลไปด้วยกันพร้อมๆกันในช่องทางของต้องพัทนียังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องต้องพัทนีทุกคนนะครับ ก็เอาละครับกลับมาติดตามกันต่อในศึก SEA V League 2025 ในสนามที่ 2 นะครับ สนามแรก เราคว้าแชมป์เรียบร้อยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน่อยกับเกมแรกที่เราจะเปิดสนามนะครับ เจอกับทางด้านของอินโดนีเซียที่ประเทศเวียดนามนะครับ ก็ไปเล่นที่เมืองนินบินนะครับ อาจจะไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ สามารถกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้ได้นะครับ รวมถึงถ้าเพื่อนๆอยากจะเรียกว่าสนใจจะเรียกว่าสนับสนุนนะครับ ค่ากาแฟของผมเล็กๆน้อยๆก็สามารถส่งกันมาให้ได้นะครับ สบายๆเดี๋ยวมาพูดคุยอัปเดตเรื่องราวของวอลเลย์บอลไปได้ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ หรือว่าใครสนใจอยากจะ ติดต่อนะครับงานหรือว่าติดต่อโฆษณาหรือว่าอยากจะเอาอะไรสินค้ามาลงเนี่ยให้ผมโปรโมทได้เลยนะตามช่องทางนี้เลยแล้วกันนะครับเอาละครับไม่เป็นการเสียเวลามาพูดถึงวอลเลย์ของพวกเราดีกว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยกันแน่นอนครับในการพรีวิวนะครับเกมที่จะเจออินโดนีเซียนะครับแต่ก็ตามผมขอแสดงความยินดีก่อนละกันนะครับกับหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าโอ้โหทำได้ดีมากๆเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของทีม U21 นะครับของเรานะครับที่เรียกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการเปิดสนามนะครับในเกมที่เรียกว่าลงสนามนัดแรกเลยนะครับในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรุ่น U21 นะครับนัดแรกเนี่ยเจอกับทางด้านของตูนิเซียนะครับแล้วก็สาวไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับสามารถเอาชนะไปได้ 3-0 นะครับด้วยสกอร์ 25-20 25-15 และ 25-23 นะครับก็เก็บ 3 แต้มแรกได้สำเร็จนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยคนที่ทำแต้มได้แบบสูงสุดของทีมเลยนะครับก็คือทางด้านของน้องเฟิร์น วริศรา สิทาเลิศและก็น้องแคบหมูนะครับสุภาวดีพันวิไลนะครับที่ถือว่าทำผลงานได้ดีทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องรอลุ้นเลยนะครับว่าสนามนี้เนี่ยในการแข่งขันรายการนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรซึ่งในเย็นวันนี้นะครับน้องๆจะมีโปรแกรมต่อเนื่องเลยนะครับเจอกับศึกหนักเหมือนกันเจอกับญี่ปุ่นนะครับที่เก็บชัยชนะมาในนัดแรกได้เช่นกันในเกมที่เจอกับชิลีแต่ว่าเขาเสียเซตมานะครับดังนั้นณตอนนี้เนี่ยในกลุ่มดีนะครับเราเป็นที่2ของกลุ่มอยู่ก็มาลุ้นครับให้น้องๆลุ้นเก็บเซตหรือว่าเอาชนะทางด้านของฟากฝั่ง ญี่ปุ่นไปให้ได้เลยนะครับ เรื่องดีของเรานะครับผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องดีของเรานะฮะเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าน้องๆจะทำได้ตามที่เราคาดหวังหรือเปล่านะครับมีเสียงของน้องเนยมาให้หน่อยแล้วกันนะครับน้องเนยกนกพรแสงทองก็เรียกว่าเป็นเซตเตอร์ประจำทีมไปพูดคุยหน่อยครับหลังจากเกมที่ เอาชนะทางด้านของตูนิเซียไปได้ไปฟังเสียงของเธอครับ
ค่ะเป็นเกมที่ดีนะคะ เพราะว่าแบบวันนี้พวกเราบอลแรกดีมากค่ะทำให้แบบเปิดเกมรุกค่อนข้างดี แต่ว่าอาจจะมีจังหวะที่ตีบอลแบบว่าบอลไม่เข้าอะค่ะ แล้วแบบยกวายหน้าหรือวายหลังอะไรแบบเนี้ยค่ะเหมือนเขาบล็อกสมบูรณ์เรายังลองบล็อกกันตรงนี้ไม่ได้ ก็จะกลับไปพัฒนาตรงนี้ แต่ว่าถือว่าโดยรวมเกมวันนี้นะคะเราก็บล็อกดีค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเปิดบอลแรกดีค่ะ
เอาละครับนั่นก็เป็นเสียงของน้องเนยเนาะก็ต้องบอกว่าทำได้ดีในเกมแรกนะครับก็ลุ้นครับเชียร์ทุกชุดแหละครับผมเชียร์ทุกชุดอยู่แล้วนะครับเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงเรื่องราวของทีมวอลเลย์บอลชุดใหญ่กันหน่อยละกันนะครับสาวๆของเราเป็นอย่างไรผมย้ำโปรแกรมก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่เรียกว่าอาจจะยังไม่รู้โปรแกรมว่าดูกันทั้งทางช่องไหนนะ ผมย้ำก่อนนะครับว่าเราสามารถติดตามนะครับการชมได้นะครับทางด้านของช่องวัน31เลยนะครับก็สามารถติดตามกันได้แน่นอนนะครับสำหรับช่องวัน31นะครับก็จะมีให้ดูนะครับตามนี้เลย เจอกับทางด้านของอินโดนีเซียนะครับในเกมนัดแรกนะครับเจออินโดนีเซีย ย้ำนะครับว่า จะเริ่มเข้ารายการเวลา 15:45 น.สามารถชมสดได้ทางช่องวัน31และแอปวันดีทางออนไลน์นะอันนี้ก็เป็นคู่ของเรานะแต่ผมย้ำให้อีกรอบหลังจากเรียกว่าจบในช่วงของ การพรีวิวแล้วกันนะฮะเดี๋ยวหลายคนจะบอกเอ๊ะทำไมไม่บอกกันก่อนเลยใช่ไหม อันนี้บอกกันก่อนนะครับเอาล่ะทีนี้มาพูดถึงนะครับในเรื่องราวของทีมสาวไทยมีความพร้อมเป็นอย่างไรเบื้องต้นมาพูดถึงในการตัดตัวก่อนไปเนี่ยเราส่งไปทั้งหมด16คนถูกไหมซึ่งก็จะมีตามนี้เลยนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยกลายเป็นว่าโค้ชอ๊อดนะครับหลังจากการฝึกซ้อมเองเนี่ยก็ได้มีการตัดตัวก่อนที่จะเล่นเกมนี้นะเผื่อใครแบบจะยังไม่ได้ติดตามข่าวสารอะไรแบบนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับก็คือเหลือ14คนเนี่ยก็จะไล่เรียงเนี่ย คนที่ถูกตัดออกไปแล้วกันนะครับก็คือทางด้านของยูฟ่า ดลพร สินโพธิ์นะครับกับทางด้าน ของอีกหนึ่งคนก็คือกีตาร์วรุณีการรำนะครับที่โค้ชอ๊อดตัดไปนะครับในสัปดาห์นี้แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยอีก2คนเนี่ยก็ยังคงฝึกซ้อมกับทีมต่อนะครับเพื่อแน่นอนเตรียมในเรื่องของชิงแชมป์โลกต่อไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องแจ้งให้ก่อนนะครับโดยการฝึกซ้อมนะครับของน้องๆเองเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในการฝึกซ้อม ในช่วงที่ผ่านมาครับ ก่อนที่จะลงแข่งขันในแมตช์นี้เราก็จะเห็นนะครับสภาพทีมหรือว่าบรรยากาศต่างๆเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ เรียกว่าเป็นไปอย่างผ่อนคลายเพราะว่าก็เดินทางไปถึงตั้งแต่วันก่อนแล้วนะครับ ก็ในการฝึกซ้อมเนี่ยโค้ชเองเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับประมาณชั่วโมงครึ่ง เน้นเรื่องระบบรูปแบบการเล่นนะครับ โดยเฉพาะการเล่นเกมรับเนี่ยดูในเรื่องของการเล่นบอลรับนะครับซึ่งโค้ชเองเนี่ยโค้ชอ๊อดเองก็รู้อยู่แล้วว่าในการมาเล่นที่ทางด้านของนินบินเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนนะครับแล้ว เจ้าภาพเวียดนามเนี่ยเขาก็เจาะจ้องในทีมของเราอยู่แล้ว ก็เลยต้องเน้นบอลรับบอลแรกเป็นพิเศษนะครับ รับได้เล่นต่อเนื่องดูนะครับ นี่คือสิ่งที่โค้ชซ้อมดังนั้นเนี่ยผมว่ามันจะได้ประโยชน์แน่นอนในเกมนี้นะครับก็ต้องบอกว่า น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการปรับสภาพร่างกายและสำหรับน้องๆในเกมแรกนะครับในการที่เจออินโดนีเซียก็เหลือแต่เรื่อง ความมั่นใจนั่นเองนะครับที่ว่าน้องๆเนี่ยจะทำได้ดีแค่ไหนนะสำหรับในเกมออกสตาร์ทในเกมแรกนะครับซึ่งโค้ชอ๊อดเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะกดดันในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ย ไปฟังเสียงโค้ชหน่อยไหมว่าโค้ชว่ายังไงเกมนี้ก่อนที่จะไปว่ากันว่าเอ๊ะเกมกับอินโดนีเซียเนี่ยในมุมมองผมจะเป็นอย่างไรครับ
เราได้ฝึกซ้อมที่สนามจริงนะสนามแข่งจริง แล้วก็แต่ว่าเวลาจำกัดประมาณ 1 ชั่วโมง เราก็จัดการฝึกซ้อมให้ คุ้มค่าเวลาแล้วก็มีประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็คือเราก็ดูเรื่องของ การเทคนิคการเล่นนะครับ การทำ side out การทำ break point แล้วก็โฟกัสในเรื่องของความเข้มข้น ความละเอียดในการเล่นคือไม่เสียง่ายนะครับ แล้วก็พยายามจบสกอร์ให้ได้ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของการเสิร์ฟการรับเสิร์ฟเป็นระบบทีมนะครับ ซึ่งเขาก็ทำได้ดี แล้วก็หลายคนก็มี confidence ในการเล่นในแต่ละตำแหน่งนะมีความมั่นใจมากขึ้นเมื่อวานนี้เราก็ได้ส่งรายชื่อ 14 คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วคนที่เราตัดสินใจที่ให้พักก็มีอยู่ 2 คนมียูฟ่านะครับ เนื่องจากเขายังบาดเจ็บอยู่ แล้วก็ มีน้องกีตาร์ยังให้พักอยู่นะ ที่เหลือก็ 14 คนนี้ก็จะใช้ เล่นใน 3 วันนี้นะครับ ก็คิดว่าคงจะต้องวางแผนบริหารจัดการกันให้ดีในเรื่องของความแน่นอนในการเล่นแล้วก็ความมั่นใจนะครับ ซึ่งวันนี้การฝึกซ้อมก็ทำได้แค่เวลาเดียวเพราะเจ้าภาพจัดให้เราแค่เวลาเดียว เดี๋ยวเราจะไป ทำฟิตเนสกันต่อนะครับ โดยภาพโดยรวมแล้วก็ ทุกคนก็ฝึกซ้อมกันได้ดี ก็ต้องขอบคุณนักกีฬาทุกคนนะครับ รวมทั้งสตาฟโค้ชด้วยนะครับ
นั่นก็เป็น ความรู้สึกโค้ชอ๊อดนะที่แบบว่าจะทำอย่างไรฝึกซ้อมอย่างที่บอกไปโดนกดดันกับจากเจ้าภาพอะในเรื่องของการฝึกซ้อมต้องซ้อมแค่แถวนี้ไปแถวนั้นไม่ได้นะครับก็ต้องไปเล่นในเรื่องของเวทต่อซึ่งผมก็มีภาพแหละแต่ว่า มันอาจจะเสียเวลาในการพูดคุยกับเพื่อนๆนะก็ต้องบอกไว้ประมาณนี้ว่าเจ้าภาพเขาก็จัดให้เรามีกรอบที่ ใช้คำว่าไงอะ ว่าเราบีบบังคับเหมือนกันว่าซ้อมก็ซ้อมได้เท่านี้ผมก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเวลาซ้อมแอบมีใครมาดูหรือเปล่าอันนี้ความคิดผมเองนะอาจจะจริงไม่จริงไม่รู้อันนี้ก็ต้องมาบอกให้ฟังก่อนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับความพร้อมดังนั้นย้ำนะครับว่าคนที่ถูกตัดออกไปคือยูฟ่าที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วก็น้องกีตาร์อรุณการรำที่ อาจจะเรียกว่าประสบการณ์ยังไม่ถึงนะครับดังนั้นโค้ชอ๊อดเลยเลือกตัด2คนนี้ไปก่อนนะครับทีนี้มาว่าในเรื่องของการเจอกับอินโดนีเซียหน่อยละกันนะครับ การเจออินโดนีเซียนะครับผมบอกก่อนละกันหลายคนชอบถามผมว่าเอ๊ะตกลงวันนี้ใส่ชุดอะไร ผมใส่ชุดสีน้ำเงินมาแบบนี้วันนี้เราจะใช้ชุดสีน้ำเงินเจอกับอินโดนีเซียนะครับไปดูในเกมนัดที่แล้วหน่อยที่เราเจออินโดนีเซียมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เกมที่แล้วที่เราเจอที่ไทยนะครับในเกมที่เจอกับอินโดนีเซียเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ เราเองเนี่ยส่งผู้เล่นสำรองลงไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในการลงเล่นวันนั้นเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย เราก็สามารถเอาชนะทางด้านของอินโดนีเซียไปได้นะครับ 3-1 เซตในเกมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับด้วยสกอร์ 22-25 25-15 27-25 25-12 นะครับดังนั้นถ้ามองในเรื่องของศักยภาพภาพรวมเนี่ย เราเองเนี่ยขนาดนัดที่แล้วเนี่ยส่งสำรองนะครับ เรายังสามารถเอาชนะเขาไปได้ก็แสดงว่าจริงๆแล้วคุณภาพผู้เล่นเราเนี่ย ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยผมไปส่องในเรื่องของตัวผู้เล่นฟากฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ย เอ๊ะเขาส่งชุดไหนมาอย่างไร ผมไปดูแล้วนะครับรายชื่อเหมือนสัปดาห์แรกเป๊ะทุกคนนะครับของเรายังมีเปลี่ยนบ้างแต่ของเขาเนี่ยใช้ตัวเดิมเป๊ะๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยต้องมาวัดกันว่าใน line up ของเขาเนี่ย เขาจะส่งใครลงสนามก่อนที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเมกาวาตีเนี่ยจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงไหมเพราะว่าแน่นอนผมมองว่าเมกาวาตีเนี่ย ในนัดแรกเนี่ยผมดูแล้วเขายังไม่ค่อยสมบูรณ์ในสัปดาห์แรกนะครับแต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือฟากฝั่งอินโดนีเซียเนี่ยเขามีตัวที่ขึ้นมาก็คือทางด้านของเดเวกา กับอาเซล่าตัวเก่าของเขาเนี่ย ยังคงทำผลงานได้ดีนะครับสำหรับอาเซล่าส่วนเดเวกาเนี่ย ขึ้นมาแบบน่าตกใจเลยผมใช้คำว่าโอ้โหมันดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับส่วน middle blocker ของเขาเนี่ยอย่างทางด้านอาซี่กับทางด้านของเบนาเดตต้าเนี่ยผมมองว่าเอ๊ะมันก็ยังไม่ได้มีศักยภาพที่จะมากดดันเราสักเท่าไหร่นะครับดังนั้นรูปเกมในการเจอกับอินโดนีเซียเนี่ยในมุมมองผมนะ ผมว่า ไม่น่ามีปัญหาอะไร ผมมองว่าเราเนี่ยเล่นได้แบบสบายๆเลยนะครับในการเจอกับอินโดนีเซียเราก็คงจะใช้ บอลลูกหัวเสานะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สลับกับ middle blocker ซึ่งผมมองว่าเกมนี้เนี่ยโค้ชอ๊อดเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ สลับเรื่อง line up นะครับว่าเอ๊ะ จะมาใช้ตัวไหนอย่างไรเนี่ยส่วนตัวผมนะ ผมมองว่า middle blocker เนี่ยอาจจะใช้เหมือนเดิมไปนะครับก็คือทางด้านของทัดดาว นะครับ ลงไปก่อนเกมนี้นัดแรกใช้วอลไปพักเกมกับฟิลิปปินส์ก็ได้นะครับส่วน middle blocker อีกหนึ่งคนเนี่ยถ้าจะลงเนี่ยผมมองว่าไก่น่าจะกลับมาลงเล่นได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงเล่นได้นะครับอาจจะเป็นไก่ก็ได้นะครับส่วน middle blocker เนี่ย ส่วนหัวเสาเนี่ยผมว่าอาจจะมีการสลับเพราะว่าสนามนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าทางด้านของเฟิร์นเนี่ยก็ไปเล่น U21 เนาะดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าจะวนสำรองนะอาจจะเป็นโอกาสของดาวที่จะได้ลงนะครับและเล่นมาลงมาเล่นเนี่ยกับทางด้านของ ของออมสินก็น่าจะได้ลงนะครับสัปดาห์ที่แล้วออมสินก็ทำได้ดีนะ ในเกมที่เจออินโดนีเซียซัดไป19แต้มนั้นผมว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเหมือนเดิมนะครับส่วนบีหลังถ้าให้ผมมองเนี่ยผมว่าโค้ชอ๊อด rotation ได้อย่างที่บอกไปก็ใช้โมเมก็ได้นะครับในการเล่นไปเลยนะครับส่วนเซตเตอร์เนี่ยก็ส่งนุกนิกดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสที่โค้ชเนี่ยจะพักตัวหลักพอสมควรนะในการเจออินโดนีเซียนะครับแต่นั้นก็ตามเนี่ยผมว่ารูปเกม ไม่ได้ต่างจากเดิมอาจจะอึดอัดนิดนึงก็คือในการที่อย่างเกมที่แล้วเนี่ยที่เราเจอเขาเนี่ย เราก็ไปเสียเซตแรกให้เขาไงแต่ว่าสุดท้ายเราก็กลับมาได้ผมว่าอาจจะเกมคล้ายๆกัน แต่ในสถานการณ์แบบนี้ผมว่าเรายังมีความมั่นใจดูดีกว่านะในมุมผมนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า เราไม่น่ามีปัญหานะครับในการที่เจออินโดนีเซียนะครับเล่นบอลไปตามสูตรตามทรงรับบอลแรกให้ดี อินโดนีเซียไม่ใช่เรื่องยากเลยครับผมว่าเราเอาชนะได้แน่นอนส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าเราจะชนะอินโดนีเซียได้ถึงครับ คราวนี้จะไม่เสียเซตละเพราะว่าอย่างที่บอกโค้ชอ๊อดเขาก็เมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าก็ต้องเน้นนะครับดังนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยเราจะชนะอินโดนีเซียได้แบบสบายๆด้วยสกอร์ 3-0 เลยนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันได้นะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้นะครับซึ่ง เดี๋ยวผมก็จะไปบรรยายเองแหละสำหรับในเกมวันศุกร์นะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับหรือว่าจะเรียกว่า สนับสนุนนะครับค่ายามาก็ได้ค่าน้ำร้อนน้ำชานะครับในการทำงานของผมก็เดี๋ยวจะอัปเดตไปเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็จะมาพรีวิวทุกวันสัปดาห์นี้ก็จะมีเวลาในการมาพรีวิวทุกๆแมตช์ให้แล้วนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอ่ะนี่ความคิดเห็นของผมนะก็ผมมองว่าอินโดนีเซียสัปดาห์นี้เราจะไม่เสียเซตนะครับผมว่าอินโดนีเซียความ เล่นเขาไม่ได้หลากหลายมากนะครับยังคงเป็นเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่ว่าตัวแปรของเกมนี้ผมว่าอยู่ที่เมกาวตีจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่านะครับอ่ะฝากกันไว้กับเพื่อนๆสักนิดหน่อยละกันนะครับสำหรับใครเองเนี่ย ที่ติดตามนะครับในเรื่องราวของ การแข่งขันนะครับก็อย่าลืมนะครับสามารถไปเรียกว่าเลือกซื้อเลือกหานะครับสำหรับชุดแข่งขันกันได้นะครับสำหรับปีนี้เนี่ยก็มีสีสีด้วยกันเหมือนเดิมนะครับก็จะมีขาวแดงน้ำเงินดำนะครับก็ไปสามารถติดตามกันได้นะครับผมก็ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับก็สามารถ ไปกดช็อปกันได้ทางช่องทางของผมเนี่ยก็จะมีราคาพิเศษด้วยก็เผื่อใครอยากจับอยากจองเพื่อเตรียมลุ้นไปดูในการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยก็ไปซื้อมาได้นะครับหรือว่าใครจะชอบในเสื้อลำลองเนี่ยก็ไปซื้อได้เหมือนกันนะครับก็ยังคงมีขายเหมือนกันนะครับในลิงก์ที่ผมปักให้ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆจะชอบใจนะครับก็ประมาณนี้นะครับในความคิดเห็นของผมไม่น่าเป็นเรื่องยากในการเจออินโดนีเซียนะครับส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรอินโดนีเซียเขาจะมีทีเด็ดที่จะมาล้มเราได้หรือไม่ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เป็นช่องทางของ Community Volleyball กับต้องพัทนีไปแล้วกันนะครับอย่างวันนี้อย่าลืมติดตามชมติดตามเชียร์นะครับย้ำนะครับโปรแกรมอีกหนึ่งครั้งนะครับสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้นะครับคู่แรกนะครับทีมสาวไทยเจออินโดนีเซียในเวลา 15:45 น.นะครับทางช่องวัน 31 นะครับส่วนคู่ที่2เนี่ยก็รอดูกันได้นะครับเจ้าภาพเวียดนามก็เจอฟิลิปปินส์ในเวลา 18:45 น.ทางช่องวัน 31 เช่นกันแล้วก็ออนไลน์ทางแอปวันดีเนาะก็สามารถติดตามได้ก็วันนี้ผมจะเป็นคนบรรยายเองแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมแบบสั้นๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามระหว่างเพื่อนๆจะสบายดีและชมวอลเลย์บอลแบบสนุกสนานนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.